สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีปีใหม่เนาะทักทายสวัสดีมืออ้อนี้ก็อายุเพิ่มขึ้นอีกปีนึ่งอ่ะเนาะสวัสดีปีใหม่มโมซุฟันเดอ้อบ่ว่าสิอยู่เทียนะอยู่ลาอยู่ต่างประเทศเนาะสวัสดีวันปีใหม่มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเนาะพี่น้องไปกับซอออ่นซออ่อนสิพาไปเลี้ยงสิพาไปเลาะตลาดนัดเพิ่นเนาะเพิ่นสิเลี้ยงดิม่มด้อพี่น้องเพิ่นซักี้พยายนเด้อต้นคลิปกําลังชีพใเนาะมือ้อนี้กะอากาศหน,นาวๆพี่น้อง10กว,งว่าองศามัน1ิบสามเนี่ยลมๆเนาะ ตั้งสี่ทีไปตลาดนากับตลาดนัดยูวันซอพี่น้องโมเมนต์บาดีแบบพราะวันนี้เป็นแรงวันซุปเนาะ,ะตลาดนัดนี่ถือวันซุปพี่น้องเอ้ยปลาปลา,าได้สีาพาไปเลาะซื้อของให้สะอ่อนใจได้วินเดอร์ของหน้าก็เห็นแต่ตะเพื่องพี่น้อง

กระดูกขาหมูกระดูาหนีนอพี่น้องตอนนี้ดิมกะก๊าลังซื้ออันเขาจะฝากซื้อเนาะฝากซื้อข,า,มหมา,อขาหมูเนาะพี่น้องกระดูกขาหมูเนาะดิมกะบิดเสียงเพราะว่าพี่น้องมาเมื่อนี้นี่ยเสียงเพลงเพราะว่าปีใหม่เขาจะเปิดเพลงดังดังเลยจะเปิดแคมทางเขาจะกะระซลองปีใหม่เนาะซื้อกะในราคาะลอยสิบห้าบาทพี่น้องสามสิบหาพันกีบเนาะ สื่อกะคนบาดดีม да เองนี่ยพี่น้องคล้ายนะมาคล้ายคนบาดเดียวกันกับดีมเนาะอย่างนั้นแต่ช <un> ีพภาพี่น้องเลาะโตเนาะแต่สีได้ยินเตียงผากดีมผาาพี่น้องเพราะว่าเพลงเนาะอย่ามันติดลิขสิทธิ์พี่น้องเออจะติดลิขสิทธิ์เลยกะไม่ติดติดเรื่องกาสีได้ลบคลิปเนาะอันนี้กะคนบาดเดียวกันกับดีมเองพี่น้องมาคล้ายมาต้องอุดหนุนเนาะคนบาดเดียวกันมักซารีพี่น้องบาดดีมเอินมักซารี่ มาร์คซารีก็คือฟังไทยอื่นเขาโผดเนาะเขาโพดกะมาร์กละสามพันสองหมาหกพันเนาะหกพันกับสิบประมาณประมาณเจ็ดบาทพี่นอ้องเจ็ดสิบแปดบาทนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะราคานะแต่เขาโพดแเลยกับสิบ้าพ,พี่น้องเลาะต่อนะพี่น้องดีม,มากคำเลยพี่น้องคนกับบคอยร้ายปันใด đất mới เด้อแสดงหน้าเบิดเด้อ 辣的吧。 แรงมันซุกนะพไปเนาะแอต่อสิมาขายทั้งขายึมันซุกจ้าเอาชุดจ uh ้ะสุดให้แม่ยายิงก่อนเออมันน้อยเกินน่อยนพี่น้องตอนนีกันละอย่ออฮจอาอบ่าอย่าหนาว ว่าเสตแล้วต้องแบบว่าเสือน่นะเรื่อก็จะเสือกันนาวมันก็จะเลือกยากบ,บนไปใส่บนเสือกันนาวมือซองเขามีหนอจะกำลังเลือกอยู่ยำนาเสือกันนาว้ายดีได้อันนี้ตรงนี้ได้วิญญาศตลาดเลยมื่อนี้เครื่องค้ายุ่งไรเนาะเหมว่าเขาเจ้าอันกิจวิมัยวะจ้ะเด้วยบรรยากาศตลาดตอนหาหมู่ Để ăn ăn sút xong lòng ing mà. Vâng đô Vâng đô Lê, sút thằng này. Nhai vào. Nhai vào. Có như gì đâu. đô nghĩ. Cà phê yêu. Thằng này đẹp rồi. Đẹp sút kia là. Pidon ăn mùi này vẫn là sao lẹ vẫn à. Sút lại vẫn nó được

ซืบไปอันสืบไปสาเวันหน้าของคนวันเกิดชิคเกล่าพวกรับคระากันยตลาดวันนี้มาตลาดนีเคร่เติมค่ะ อ่อนกาลังสุดแหงน้องสาวเพลินอ่อนชิเขียวได้อ่อนเ่เงนวเห็นไก่ตัวมัน่อยพอดีเนาะน่อยหท้องก็จะไม่ใหญ่ก็หัน่ไมใหใส่ก็จมใหญ่ก็หนีเยอะอไซนีได้ดีมือเออชิชมพูเด้ชมพูเลยจ้ะในพี่น้องสิสุดหกมันมีแต่น่อยก็แต่ให เนี่ยอ่อนอ่อนสีแดงนี่ด้ um mm เอ้ซื้ออะไสรนะมันหน่อยได้เสะอ๋อนพี่หนามาดูงามอยู่วะเออสวยสวเนี่เห็นไก่เลยท้ามันจะไดุสินะีดใไดบ่หาใดบ่อ้ฮะวงาสีน้นอิเ่ะเจอเออสีเขียวอะไรนะ เนี่มันกำลังเหลือกเสือนเนาะไอ้อบรรยากาศตืดเสือนนแคขนยาวเลยค่ะดีพี่น้องเลยอ๋อคนหนาวเน,ะนาะเธอใดก็จะอ่านดูได้เลยเลือสทหารเจ้าหา้าสีไซได้บ้างอ่านเลยน้อยแต่แทะแน่าบางิงสีเขียวพี่น้องกันอ่นา,นานสุดสทหาพัน มีปัหาหบัตรฮะบบเอาไห้เอาไวซ่านก็จะซ่องไว้กันแล้วแล้วจะทอนมา <laughs> เออ้ออไหลายๆเดอ้มอมีอ่อนอ้าวมีออร์โซนบรรยากาศอยู่ในตลาดด้วยพี่นอ้องให้พักขยันอันชื่อว่าคัตจี ตีเลยนี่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 ซีาว่ะทุงไปีซื้อมาด้านขาเ้าหลานเอ้าเกอย่งรอซื้อนาะ เฮ้ยเฮ้ยมันคือค้ายดีแถมหมดนี่ว่าัแลเลยไปอม้าค่ายดีเ,เขียงทานับคายดีเฉยเฮ้ยเฮ็ดเข็มหวานฟาดมาอนี่ขายดีเฮ้เลยตรงนี้ากเอนนี่รานด้ไรก็ขายดีเอ้ยม,ไนนะนะมีไม่ไน่ะมดแลลวมวแล้วยังจะเฮ็ดเข็มหมดนะียีคายดีเนาะพี่น้องเนี่ยบ้างอหารใดกับคายดีเด้อหเด้อ แกว่าฟี่ใหม่เด้คนได้เงินเดือนขนาดน้ำยังขายดีเลยพี่ <h <h ี้าสนะ้ีนมันไหมันัวให้มันถึงตอนนี่ขายนำบดทันแล้วเห็นนบันแล้ว นอันนี้กะชิเป็นกะเจ้าคายพวกติ๊บเขาแนว่ซวยเขาพี่น้องเครื่องจักซานเนาะมีมดว่าชิเป็นพ่อยหัวคองเนาะพี่น้องขางด้านหน้ากะชิเป็นกะเจ้าคายลูกซีนคนหุ่มอยู่เนาะบรรยากาศมืดลมหนาวพี่น้องวันที่หนึ่งตอนฮับปีใหม่ลมหนาวมาซองซ้ำเหมือนเนาะอันนี้กะชิเป็นวันดีเหื่นเขาอี่ยังวะแต่เออขากแตกเขาบอกว่าขั้นตอนหนาเซื้อมบ๊อบคอนเกะเจ้าเฮ็ดด้วยอันคล้ายๆคล้ายๆบักขั้วอันนี้เลยพี่น้อง ท <t Jean> ุงละสิบหาบาทเนาะหาพันกี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศตลาดเมืองนี้เครื่องค้าก็จะขายดีดีนะสังเกตเบืองนึกว่าอันนี้นะคนกับวอล่ายบันไดเนาะบางแต่ละเมือง่ะไล่กว่านี้พี่น้องเครื่องค้ายของขายหรือว่าเป็นเนื้อดินมากคำว่ะหนาซิเมนแบบว่าปีใหม่เนาะก็จะกับสรงปีใหม่เคื่อนไถ่เฮื่อนมันแน่บวกกับอากาศหนาวแน่พี่น้องเอ้ยท้องล่มนะบ้านพี่น้องน้วอยู่บ่ะบ้านดินเนาเน่าหนาวน้ำมาซ่องซ้ำเหมื่อแหละทั้งหนาวทั้งล่มเนาะ ล่มแบบอันล่มอีนะงามซันซาวนะชิดสามชิดสีส่องศาเนาะบรรยากาศนะเพราะว่านนะ่ะอันยามนี้มันก็เป็นงามน้ำแล้ว่ะแต่ชิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ชิดพีเสียงเนาะพี่น้องเลยเพราะว่าเสียงต่อติ๊กติสิทธนะิ์เนาะพักกาศดอกเลยนี่วัวพักกาศซ้อมหรือว่าอันที่ว่าเป็นหัวพัดอากาศดอกเป็นดอก เดียวชะหาบ้านในนอพี่น้องตอนไก่สีได้ก้าวแต่ดีมซื้อของกินเพิ่มก่อนห้ากระได้ซอมยางเนี่ยมัวพอกินเนาะอันนี้กะสิเป็นพวกกินไก่เนาะพี่น้องอะไรกะไข่พะโล้เนาะไข่เค็มนี่แหละทุกหละหาพันกี่พี่น้องหาพันกะเท่าซิบหาบานเนาะซองทงกะสามสิบบาทพี่น้องกะเปรียบเทียบราคาฟังไทยพี่น้องเนาะเพราะว่ามีพี่น้องไอซีบางคนกะขาวหาพันบางคนกะบอขอดใจเนาะนี่กะบรรยากาศได้ในตลาดเนาะพี่น้อง ตลาดบันบ้านห้านี่แหละตลาดบันบ้านห้านี่แหละพี่น้องเครื่องคายยังฝ่คนเขาจะกับปูกเองเนาพักห้าคาคิงกะต้องอยู่คงกินก็นจกักรเฮดมะคายเนาะตอนนี้กะดิ่มกะไก่สิได้มืออะลรเนาะพี่น้องแต่ฉีได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง,ตอ,องตอนนี้กะตลาดบัเฮากะมีซีนมีพักมีหนามี ภาคหนาคาเคีย้ยวกะไฮไลท์ในหนานาวน,นี่ก็คือการสื่อเสือขั้นเงานเนาะเพราะว่าสิเป็นเสือฉันหรับเล็กน้อยฉัหรับผู้ใหญ่เนาะพี่น้องฉัหรับเล็กน้อยฉัหรับผูยย้ใหญ่กะมีมดเนาะในตลาดขายดีใยามนี้เพราะว่ายามหนาวเนาะคนกระตองพิเศษกระตองเป็นเสืขยอขั้นยงาเลยเนาะ มไม่ยังมมาน่าอีกเ้อ น้องตาเวนสิตบดินแล้วพี่มึงงามกว่าแดดแทะพี่น้องตอนนี้เที่ยกะมาตลาดเทียมหอยเนาะแวนจ๊กขีดกลางข้างบัวในในเช้าวันก็จะเปิดเท่ตลาดกับวังชกบางตอนเปิดเท่ก็จะเปิดเท่กับอย่างกันนี้บางเทื่ออันเดียวกันสิสิเสียงหอยากทิ้งไปทักทิ้งตรงนี้ใส่เสือในกระซื้ออันนี้นะหาท่านพี่น้องเขาจะเอิ่นว่าขาวทีบ่เขาตกแตก คนข้าตบแหาค่าที่หาบัาซาลีกอ่ะเปนการฮุบท่นนี่นะประมาณที่เกียบานกับซื้อของกินไต้ตีนไก่ตีเฟสด้กัได้ของกินอันนี้กัต้มตีนไก่ก็ฟาพโลดีมดีมรถดีมกระโลก็จะวิจิบววิจิบวะอุ้ยวิจยีกตีนก่อนนะ แต่การที่เขาจะพักซื้อถ้าพี่น้องนาะี่มาได้นี่ะสงสาอนี่น่ะสงสอนซื้อให้นกเสาวเพลินซื้อให้นม่ใหญ่อิงจ้าอะไรตัวก็หาพันพี่น้องที่วาน้าเถือนเนาะยังได้โอกาสวันพีใหม่กับขาไหพี่น้องเอฟซีลูกปฝาเอวอาใหญ่อายเนาะจะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะมาปิดซีซั่นหลังด้วยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะพี่น้องมาพัฒนาจินตัดกับเขาไหได้จินดัดส่งตรดพัฒนาอบอุ่นที่ยิ่ตังร่างกาให้เป็นกระด้างไม่พักกันมาคืนหน้าเนาะ you <laughs>